สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน วันหยุดนะคะ ตื่นกันยังน้อ มื้อนี้นะคะสิมา สิมารีวิวตุ๊กตา <laughs> บักลูกชายน้อยนะคะ เบิ่งเพิ่นเอามา เป็นอาทิตย์แล้วที่เพิ่นที่เพิ่นบ่ขนออกมาเล่นนะคะ แสดงว่าเพิ่น อั่น ใหญ่เป็นบ่าวแล้วแม่นบ่ ปสองเนาะ ปสองแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ เพิ่นอยากได้ อยากได้ก็แบบว่าเทิงป้าเทิงแม่ซื้อให้นะคะ ก็บ่แม่นถูกถูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นตุ๊กตา อั่น ใน ใน ในการ์ตูนในไอ้ YouTube เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็อยากได้เนาะ นี่ เบิ่งแมงอิหยัง หน้าตาแปลกแปลกประหลาดนะคะ เวลาเพิ่น เวลาเพิ่นเล่นเพิ่นก็สิแบบว่า อั่น ลง YouTube ของเพิ่น ลงวิดีโอของเพิ่น เพิ่นเล่นแบบใดบุ บักหัวเลื่อยนี่ มันเป็นเลื่อยนี่ เลื่อยเลื่อยไม้นะคะ จักแม่นมันเอิ้นอิหยัง เอิ้นอิหยังก็บ่รู้ อ่า หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้น อันนี้บ่ บ่ทันได้รวมอยู่บ้านคุณย่านะคะ อยู่บ้านย่าเพิ่นนะคะ เพราะว่าปกติเพิ่นสิอาศัยอยู่บ้านย่าแล้วเพิ่นก็มานอนบ้านแม่ แต่ว่าเพิ่นพกตุ๊กตามานำนะคะ เป็นตะกร้าเลยนะคะทุกคน มา เอาบัก บักหัวเลื่อยนี่ หัวเลื่อยนี่บ่ต่ำกว่าสามร้อยนะคะ บักหัวเลื่อยนี่ป้าเพิ่นสั่งให้ตัวนี้ ตัวนี้ป้าเพิ่นสั่งให้ จักเขาเอิ้นอิหยัง งง ตาลูกตาอิหยังก็บ่มี มีแต่หัว หัวเป็น เป็น อั่น บักขี้เลื่อยนะคะ เอาหนึ่ง ข้างนี้ สองนี่ อิหยังทีวี ทีวีเพิ่น Toilet ที วี อิหยังของเพิ่นดอก นี่ อันนี้มันเป็นผู้หญิง เพิ่นว่ามันเป็นผู้หญิงเพิ่นว่า ข้อยก็งงว่า เอ้ย มันก็เล่นจั่งซี้เนาะ ตุ๊กตา เด็กน้อยเบิ่ง อั่น เบิ่ง YouTube แล้วก็อยากได้เนาะค่ะ มันเป็นตุ๊กตานำ อาจจะเป็นตุ๊กตานำเกมหรือเปล่าก็บ่แน่ใจ เห็นเพิ่นเคยบอกอยู่แต่ว่าข้อยก็จำบ่ได้เนาะ ภาษาของเพิ่นเนาะ นี่ ทอย Toilet ที วี บ่ Woman บ่ อิหยังของเพิ่นดอก เพิ่นเอิ้น มันเป็นภาษาอังกฤษ ข้อยก็บ่ค่อยเข้าใจ นี่ อันดับสอง อันดับสาม อี อั่น เขาเอิ้นไก่น้อยบ่ <laughs> มันคล้ายคล้ายเป็นของสะสมนะคะทุกคน เบิ่ง เล่นบ่กี่ครั้งดอก เล่นบ่กี่ครั้งเพิ่นก็เซาเล่น แต่ว่าเพิ่นหวงบักคักเลย นี่ อั่น ตุ๊กตาอี อีไก่น้อยนะคะ ไก่น้อยน้อย แบบนี้ก็รู้ซื้อมาเนาะ มันอาจจะเป็นนำเกมนำของญี่ปุ่นอิหยังสักอย่างนั่นล่ะ หัวเด็กน้อยเนาะมันไปไกลกว่าเราเนาะ เราบ่รู้จัก ตัวน้อยน้อยหนึ่ง Miss Miss in China เนาะมาจากจีนบ่ อ้าวสาม สี่ สี่อันนี้คืออีหยัง มันเป็นเกมอีหยังเกม Minecraft บ่ เป็นเกม Minecraft นี่ล่ะนี่ ซื้อมาบ่แม่นถูกๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง หลายบาทอยู่แต่ว่าก็จำบ่ได้ว่าจักบาทนี่ นี่ของแม่ซื้อให้เนาะ อันนี้ก็แม่ซื้อให้เนาะ ส่วนอันนี้เป็นแขวแกกแสกจักแม่งอีหยังจักเขาซื้ออีหยังตลกตลก ข้อยเห็นข้อยก็ตลกค่ะพี่น้องเบิ่ง ขาแขนขาอ่อนแรง แขนขาอ่อนแรงนะคะทุกคนตอนนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไปบ้านย่าก็เลยเอาตุ๊กตาเพิ่นมารีวิวเบิ่ง สีน้ำเงิน อันนี้อันนี้ป้าเพิ่นซื้อให้เนาะป้าเพิ่นซื้อให้เดี๋ยวแยกไว้ป้าเพิ่นซื้อให้ บ่ต่ำกว่าสามร้อยค่ะตัวหนึ่ง ป้าเพิ่นซื้อให้นี่ อันนี้ก็ป้าเพิ่นซื้อให้ นี่ หมาหัวเลื่อย <laughs> สีส้ม หมาหัวเลื่อยอันนี้ก็ป้าซื้อให้ก็บ่ฮู้ว่าจักบาทค่ะแต่ว่ามันก็แพงอยู่ดอกมันก็ประมาณสามร้อยนี่ละ สามร้อย ประมาณนี้ละสามร้อยกว่าบาทนี่ละ นี่ป้าเพิ่นซื้อให้นี่สามตัวแล้ว ส่วนอันนี้แม่ซื้อให้นี่อันนี้อันนี้พ่อซื้อให้ อันปลาหมึกตาเดียว <laughs> โอ้ยข่อยตลก ข่อยเห็นตุ๊กตาแต่ละอันแล้วข่อยตลกแหมเบิ่งว่า อันนี้เป็นปลาหมึกเลยนี่บ่แม่นหยังเลยนี่ปลาหมึก ปลาหมึกพิการว่ะปลาหมึกตาเดียวนี่ นี่แม่นี่พ่อสั่งให้นี่พ่อสั่งให้ตัวละสองร้อยกว่าบาท วางไว้ นี่ มาเท่านี้ อัน Toilet ที วี บ่ อันกล้องวงจรเอออันนี้เป็นไฟไฟแดงไฟเขียวตามสี่แยก มันก็อันเดียวกันนั่นล่ะ มันก็อันเดียวกันกับอันทีวี วูเมนเนาะ อันนี้ไฟแดงไฟเขียวอหยังของเขาดอก อีแม่ก็ซื้อให้สองร้อย นี่อันนี้ก็สองร้อยอันนี้ก็ทีวีแมน อันนั้นอันอันตัวนี้ทีวีวูเมน อันตัวนี้ทีวีวู วูเมน ตัวนี้ทีวีแมน <laughs> ค่ะสองร้อยคือกัน อ้าว จะว่าส่วนอันนี้อีหยังนี่ กระต่ายสีเขียวมันสิมีคู่อยู่เนาะมันสิเป็นกระต่ายสีเขียวกับสีชมพู มันก็สรรหามาตัวละร้อย มันก็แพงอยู่ดอกค่ะแต่ว่า แต่ว่าไปซื้อตอนตอนที่เขาลดนะคะ ร้อยกว่าบาท สองตัว สองตัวก็เกือบสามร้อยเนาะเบิ่งนี่ มันเป็นกระต่ายสีชมพูกระต่ายข้อยบ่รู้จัก อั่น คนที่เขามักสะสมเขาก็อาจจะรู้จักอยู่ดอก มันจะอยู่นำการ์ตูน อั่น ญี่ปุ่นเนาะ จักแม่นบ่แม่นดอก นี่มีอยู่สองตัว อันนี้ข้อยซื้อให้นี่ข้อยจำได้ พ่อเพิ่นกับพ่อกับเพิ่นก็ไปหาเลือกเอาเนาะค่ะ อันนี้บ่เกี่ยว อันนี้บ่เกี่ยว อันนี้ก็เป็นอีหนู อีหนู อีหนูบ่นี่ อีหนู อีหนูซิ่ง อันนี้น่าจะเป็นป้าเพิ่นซื้อให้นะคะ เพิ่นเอามาแต่พุ่น นี่ ตัวนี้ก็แขวแกกแสกสีชมพู อันเป็น อัน เป็นอัน เป็นผู้หญิง มันเป็นสีชมพู นี่ นี่แม่ซื้อให้สองร้อยนะคะ นี่สองร้อย อีนี่ อี อีสีเขียว อีสีเขียวก็สองร้อยคือกัน อีสีเขียวสองร้อย จะเบิ่งลูก ลูกชายข้อยเดะนี่ ลูกชายข้อยเล่นแนวนี้ อืม อืม อันนี้ก็ อันนี้เป็นหยังเจ้าว่า นี่ก็ เป็นอันตระกูลเดียวกันกับ ทีวีนะคะ ตระกูลเดียวกันหมดเลยนี่ ตระกูลเดียวกัน นะคะ อันนี้ตระกูลเดียวกัน เพื่อนกันสี่ตัวละ นี่จะมาเบิ่ง จะมาเบิ่งอีหยังนี่ แมงอีหยังสัตว์ประหลาดอีหยัง มีแขวอยู่หม้องท้อง <laughs> มันมีแขวอยู่หม้องท้องเลยนี่ ข้อยก็งงว่ามัน มันคืออีหยังนะคะ แต่เพิ่นก็ชอบคือกัน ก็ซื้อมานี่แม่ซื้อให้นี่แม่ซื้อให้เป็นกองเลยภูเขา เออ อันนี้ อันนี้เป็นหนู น่าจะเป็นคู่กันกับตัวนี้ เป็นคู่กันกับสีฟ้านี่หนู นี่หนูตัวแม่ นี่หนูตัวผู้บ่ ขนตามันบ่คือกันเนาะ แต่คนละสีนี่ อ่ะ นี่ป้าเพิ่นซื้อให้เนาะ นี่ของแม่ซื้อให้เนาะ เพิ่นอยากได้อิหยังก็ซื้อให้เพิ่นเนาะ เป็นตุ๊กตาอิหยังก็บ่รู้นะคะ รีวิวเด้อค่ะทุกคน ของลูกชายค่ะทุกคน แต่ตอนนี้บ่ทันได้เห็นเล่นอยู่ ตอนแรกหวงบักคัก เอาไป เอาไปนอนบนที่นอน แล้วก็ปูปูปูนอนเรียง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 กัน ตอนนี้เพิ่นเซาเล่นแล้ว เพิ่นอาจจะเป็นบ่าวก็ได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นหวงค่ะ เพิ่นหวงเป็นสมบัติสะสมของเพิ่น อ่ะ เก็บไว้ใส่ตะกร้า ค่ะ เอามาให้ทุกคนเบิ่ง นะคะ อีเขียวเขียวนี่ข้อยว่าแม่น บี หนึ่ง บี สอง แต่บ่แม่น มันเป็นกระต่าย มันเป็นกระต่าย คู่กับตัวนี้ละสาม เป็นเซตเนาะ เป็นชุดเนาะ นี่ชุดสามตัว ชุดสามตัว นี่อีไก่น้อย ตอนแรกเถียงเพิ่นว่าเป็นเป็ดบ่แม่นเพิ่นว่าเป็น มันเป็นไก่พะนะ เป็นลูกเจี๊ยบจักอิหยัง นี่ก็จักอิหยังมีฮอดแข้ว มีฮอดแข้วตรงท้องจักแม่นหยัง เป็นตาย้านเว้ยคือสัตว์ประหลาดนี่ ส่วนอันนี้เป็นตัวการ์ตูนในอั่น Toilet ที วี เขาเอิ้น ที วี Man ที วี Man อันนี้ ที วี Woman อันนี้น่าจะเป็นไฟเขียวไฟแดง <laughs> งงคือกันจักแม่นอิหยังกล้องวงจรปิดอิหยังสักอย่างนั่นล่ะอะ อันนี้ก็เป็นไมน์คราฟไมน์คราฟหัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นอัน ปลาหมึกตาเดียว แม่นหยัง จักซื้อมาหยังเอ้า ข้อยละเล่นบ่เป็น <coughs> อันนี้เป็นอันหมาหมาหัวเลื่อย ตุ๊กตาหัวเลื่อยนี่หัวเลื่อยไม้ อีหนู หนูฟ้าหนูหนูเหลือง เก็บไว้ให้เพิ่น อีแขวแกกแสก นี่ก็เลื่อยไม้เลื่อยคือกันนี่ จบ จบการรีวิวนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะ งงไหมทุกคน เด็กน้อยมักเล่นอิหยังแปลกๆ